สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆนะครับผม วันนี้มาชมบรรยากาศ การทำงานของพี่ใหญ่นะครับผม หลังจากที่พักมาเกือบสองเดือนนะครับผม ก็ ใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับผม เราก็เลยจำเป็นต้อง เปิดทางน้ำนะครับผม เพื่อที่จะทำให้น้ำได้ระบายเร็วขึ้นนะครับผม วันนี้ผมก็เลยขอนำเสนอ วันนี้มีสองคันนะครับผม มีรถแมคโครสองคันนะครับ เป็นทีม ประสานนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมการทำงานของพี่ใหญ่ด้วยกันนะครับ คลิปนี้เป็นการพากย์เสียงครั้งแรกของผมนะครับผมที่ ลอง มาพากย์หลังจากที่ ถ่ายทำคลิปแล้วนะครับผม อาจจะมีเสียง เสียงแทรกเข้ามาเยอะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เรียกว่าเป็นการนำเสนอในสิ่งใหม่ๆนะครับผมเนาะกับภาพที่เป็นภาพเสมือนจริงนะครับผม เป็นภาพจริงๆในการทำงานของทีมงาน เทศบาลนครสกลนครนะครับ กับวิวหนองหานนะครับผม ที่เพื่อนๆได้เห็นนั่นแหละครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเรื่องราวของการทำงานของทีมงาน มานานแล้วนะครับผมเกือบสองเดือนนะครับผมเนาะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาลองสิ่งใหม่ๆนะครับผมเนาะ ในการ บันทึกนะครับผม โดยการพากย์เสียงสดนะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับผม สำหรับทีมงานของเราก็ มีสเต็ปการทำงาน ก็คือมีทีมงานสามภาษานั่นแหละครับผมก็จะมีพี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผม แต่วันนี้ ศึกหนักอยู่กับพี่ใหญ่นี่นะครับผม คือเปิด คือคือจากที่ถามนะครับผมกับหัวหน้างานแล้ว ว่าอาจจะทำเป็นสะพานนะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับผม อนาคตภายหน้าก็อาจจะเป็นทำเป็นสะพานนะครับผมเพื่อที่จะ เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นั่นนะครับผมที่ที่เราเห็นข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นสวนของสมเด็จย่านะครับผม ทางทางหัวหน้านะครับผมว่ามีโครงการอยู่นะครับผมว่าจะ ทำจากจุดบริเวณนี้แหละครับผมเป็นสะพาน จะทำเป็นสะพานแขวนนะครับผมแล้วเดินข้ามไปนะครับผม เอาไปเป็นแลนด์มาร์ค อ่าเหมือน ที่ อำเภอเต่างอยนะครับผมถ้าใครจะมีโอกาสเห็นนะครับผม ตรงจุดที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับผม ผมว่าตรงนี้เหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับในการที่เราจะทำเป็นสะพานนะครับผม ก็น่าจะเป็นนู่นแหละครับผมอ่าตอนนี้ทางผู้ใหญ่ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับผมก็ ถ้า อะไรสำเร็จเรียบร้อยก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะ เป็นอีกแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เรา ได้มีโอกาสเห็นนะครับผมว่าสกลนครบ้านเราก็พัฒนานะครับผม คือตอนนี้ หลังจากที่ ได้มีการนะครับผมทำกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม รถจักรยานนะครับผมเพื่อสุขภาพเนาะ กิจกรรมการเต้นแอโรบิกนะครับผมกิจการการ ทุกๆกิจกรรมนะครับผมเพื่อสุขภาพนะครับผม ตอนนี้ก็ทางเทศบาล ก็เรียกว่ากำลัง เร่งหาพื้นที่นะครับผมเพื่อที่จะรองรับนะครับผมให้กับ คนรักสุขภาพนะครับผม ก็จะเป็นโครงการที่ดีๆต่อไปนะครับผมสำหรับ เรื่องราวของ ทีมงานเทศบาลนะครับผมก็จะมีการ สร้างทำนุบำรุงรักษานะครับผม อีกหลายโครงการนะครับผมเพราะว่า ก็จะเป็นการอันนั้นแล้วนะครับผมช่วงนี้เนาะอีกไม่กี่วันก็จะมีการ ที่จะหาผู้บริหารท่านใหม่นะครับผมแต่ว่า ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงวันนะครับผมเราก็ ในทีมงานของเราก็ยังต้องทำงานกันต่อไปนะครับผมเนาะ ที่จะให้สกลนครเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม เป็นเมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ทุกท่านที่มาจากต่างจังหวัดนะครับผมเพราะว่า อีกหนึ่งที่ที่ ญาติหรือผู้ป่วยนะครับผมก็จะมานั่ง พักผ่อนชิวๆตรง นี่แหละครับผมตรงใกล้หนองหานนี่แหละครับผม เรียกว่าเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับผมเป็นศูนย์รวมนะครับผมของ พี่น้องทางภาคอีสานแล้วก็ทั่วไทยทั่วประเทศนะครับ ที่เข้ามา รักษาที่นี่นะครับผม ก็สกลนครก็เป็นเมือง เป็นเมืองรองนะครับผมแต่ก็ อาจจะมีความเจริญหลายๆอย่างนะครับผมจากที่ผมฟังจาก ผู้บริหารหลายๆท่านก็อาจจะมีรถไฟแล้วนะครับผม ประมาณจากปีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับผม แต่อาจจะไม่ได้เชื่อมต่อสกลนะครับผมแต่ว่าอนาคตภายหน้านะครับผม ก็จะประมาณสักถ้า รถไฟสายอีสานเสร็จ โอกาสของ ที่นี่ก็น่าจะ มีโอกาสที่จะ สร้างเชื่อมต่อนะครับผมมาที่สกลนะครับผม ก็จากที่ผมฟังแล้วก็จะมีเชื่อมต่อจากโคราชนะครับผมไปทางอีสานใต้นะครับผม มาเส้นทางจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ อุดรธานีนะครับผมเส้นสายหลักนะครับผมของแต่ละจังหวัด ที่ ตอนนี้ก็กำลังขยายอยู่นะครับผมกำลังก่อสร้างอยู่ สำหรับทีมงานของเราก็ ยังคงทำงานกันต่อนะครับผมวันนี้ ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับผมคลิปนี้อาจจะ ลงช้าหน่อยนะครับผม ก็จะหยุดหลายวันนะครับผมหยุด เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ด้วยนะครับผมเนื่องจากเป็นวันหยุดชดเชยวันนักขัตฤกษ์นะครับผม อันนี้ก็ทีมงานก็เร่งมือนะครับเพื่อที่จะ นี่ครับผมหัวหน้าผมเนี่ยครับผมนี่นี่ที่เดินมานี่นะครับผมนี่ ก็มีแผนที่จะทำที่ว่าทำสะพานนะครับ
ถนนแต่มันเกิดการสร้างสะพานข้ามไปคนย่างข้ามก็
มาเดิน มาชมนะครับผม
เพิ่นเว้าอะ
งาม
โอ้แม่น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 ถูกต้อง
ให้กำลังใจทีมงานนะครับผม เพื่อที่จะ
เขาก็อุตส่าห์มาเบิ่งแล้วเขาก็สิปันงบมาหาเราล่ะ
ทำให้สกลนครของเรา พัฒนา
แม่นบ่ครับ เพิ่นก็มาดู๋เดะเดี๋ยวนี้
ก้าวหน้าขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับผม
เขาก็มองเห็นอนาคตแถวอีสานเหนือเราเนาะ
ก็ สำหรับสกลก็ หลังจากที่ อาจจะเป็นผมว่าอาจจะทำคลิปที่แบบหลายๆหลากนะครับผมอาจจะได้ไม่ เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับผม เราก็ชมเพื่อเป็นการบันเทิงนะ
ครับ เอออ๋อ ครับ เออดีขนาดนั้นหัวหน้า
เพื่อการพัฒนาเพื่อยั่งยืนให้กับพี่น้องคนไทยของเราครับผม
ตามเขาเจ้าเว้าอะ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็กล่าวคำว่า สวัสดีนะครับผมรอชม อี พี สองนะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม